สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2567 นะครับผม เริ่มเปิดไพ่เลย ไพ่ที่จับได้ได้ไพ่ Knight of Wands นะครับผม ไพ่ Knight of Wands มันหมายถึงอะไร เห็นไหม คนที่ขี่ม้า คนนี้เป็นอัศวิน ถือพลองหรือถือไม้เท้า จะต้องเล่าก่อนว่า อัศวินคนนี้เนี่ย อยู่ไม่นิ่ง ขี่ม้า ไปเรื่อยๆ โดยที่ ความจริงจะบอกว่าขี่ไปที่ไหน ขี่ไปต่างประเทศ ขี่ไปโดยไร้จุดหมาย จริงๆจะบอกว่าเขาก็ขี่ไปเรื่อยๆของเขาแหละ แสดงว่าคนคนนี้เนี่ย ต้องขอเล่าก่อนว่าไอเดียเขาบรรเจิดมาก แต่ว่าเขาคิดได้ไม่รู้จบ คิดได้แบบ คิดไปเรื่อยๆอ่ะ จริงๆก็จะบอกว่าใครที่มาล้างอัศวินขี่ม้าถือไม้เท้าคนเนี้ยล้างยาก ไม่มีใครล้างได้ อย่างหนึ่งคือจะบอกว่าเขาคิดตรงนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นคนอารมณ์ artist ด้วย เพราะว่าไม้เท้าตรงนี้หมายถึงแรงบันดาลใจหมายถึงความคิดที่ไม่มีใครจะหยุดยั้งได้ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่จะมาควบคุมชาวราศีกันย์ให้แบบว่าเป็นเมียฉันนะเป็นผัวฉันนะอะไรอย่างเงี้ย มันจะหายาก เพราะว่าราศีกันย์ไม่ใช่คนควบคุมง่ายๆนะบางคนบอกว่าราศีกันย์เหมือนสาวพรหมจรรย์เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คนที่เงียบๆติ๋มๆอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ ราศีกันย์ผมต้องพูดก่อน ราศีกันย์เป็นสาวพรหมจรรย์ แต่ความหมายที่ถูกก็คือเป็นพรหมจรรย์คือรักษาครองโสดไปตลอดชีวิตนี่คือคำพูดส่วนหนึ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าราศีกันย์เนี่ยไอ้คำว่าพรหมจรรย์อะไรพวกนี้เนี่ยมันหมายถึงว่า ขออนุญาตพูดนะ บางร้อยละ80เอาไม่ต้องร้อยละ80หรอกเอาร้อยละ60หรือร้อยละ70แต่งไม่ออก มันมีสาเหตุด้วยว่าทำไมแต่งไม่ออกเพราะว่าความรักมวลสงวนตัวในตัวเขาอะว่าฉันยังอยากจะมีชีวิตโสดฉันอยากจะมีชีวิตที่ แบบ อิสระ เห็นไหมไพ่ใบนี้ก็คือเป็นอัศวินที่ขี่ไว้ไม่มีใครหยุดไม่มีใครจะมาหยุดม้าตัวนี้พร้อมกับอัศวินไม่มีใครหยุดได้เลยฉันขี่ไปเรื่อยๆฉันท่องเที่ยวไปเรื่อยๆไม่มีใครมาหยุดได้ นี่คือความคิดเป็นอิสระของราศีกันย์ บางทีจะบอกว่าบางทีถามว่าอยากได้คู่อะราศีกันย์อยากได้คู่มากเลยปากก็พูดไปแต่จริงๆแล้ว อยากจะเป็นอิสระยังไม่อยากจะให้ใครมาผูกมัดอะไรง่ายๆแต่เราไม่รู้จักความรู้สึกของเราลึกๆตอนนั้นว่าเราคิดอย่างนี้จริงๆแต่ว่าปากเราพูดมีปากก็พูดไปว่าอยากมีคู่อยากมีคู่ไม่รู้เป็นทุกคนหรือเปล่านะ ปากเราพูดแบบนั้น ใจส่วนหน้าหรือสมองส่วนหน้าเราบอกว่าอยากมีคู่แต่จริงๆแล้วไอ้ตัวลึกๆอ่ะ เราไม่ได้อยากมีเลยเราอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระมากกว่าให้คุณลองไปตรวจใจดูดีๆสำหรับคนที่ต้องการมีคู่มากๆแล้วยังไม่มีคู่ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เหอะคุณจะอายุ60 70 80หรือจะเป็นอายุ40 50หรือจะเป็นอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่หรือจะอายุน้อยก็ตาม มันจะคิดแบบนี้นะราศีกันส่วนมากยังไม่อยากจะมีใครผูกมัดอะไรยกเว้นว่าคุณต้องการมีจริงๆไม่ใช่ว่าห้าม ถ้าคุณต้องการมีจริงๆคุณได้คู่ที่ดี แต่จะบอกว่าราศีกัน มันก็เหมือนกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั่นแหละ มีก็เหมือนไม่มี เพราะว่าราศีกันชอบอยู่เป็นเอกเทศชอบอยู่ส่วนตัวชอบอยู่โดดเดี่ยวมากกว่า ผมขอพูดก่อนว่านี่เป็นการทำนายพื้นดวงไม่เป็นการทำนายพื้นดวงนะต่อไปจะเข้าสู่ วงจรวงจรนี่คือ5อดีตอดีตก็คือคุณอย่าคิดนะว่าผมจะทำนายอดีตแบบ10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้วอันนั้นไม่ใช่ไพ่ยิปซีละ อันอดีตมันคือ3 เดือน2 เดือน5 เดือนเป็นอย่างมาก ส่วนปัจจุบันก็คือเดือนสิงหาส่วนอนาคตที่จะพอผมเปิดไพ่3 ใบอนาคตก็คือ อีก 2-3 เดือนก่อนหน้าที่จะ ถัดจากเดือนสิงหาคุณไม่ต้องคิดเยอะ จริงๆผมจบไปเท่านี้นะไอ้ที่ว่าจะบอกว่าทำนาย เดือนไหนเดือนไหนนะ แต่เราจะทำนายแต่จริงๆแล้ว ก็จะบอกว่า ราศีกันเนี่ยเราพูดถึงเรื่องมีคู่ไปแล้วถ้าคุณยังหยุดม้าตัวนี้ไม่ได้หรือยังไม่มีคู่คนใดหรืออัศวินตัวใดหรือจะเป็นเทพองค์ใดมาหยุดม้าตัวนี้ ก็หยุดยากเขาก็จะโสดไปตลอดชีวิตนั่นแหละราศีกัน หรือบางทีก็อาจจะหยุดเองอยากจะไปแวะพักที่ไหนสักที่เหมือนกับชีวิตของเขาต้องการแวะหยุดพักนั่นแหละถึงจะได้คู่ ให้เป็นคู่ที่ดีด้วยไม่ใช่ว่าจะเป็นคู่ที่มาเล็กเกเรแบบที่ mindset หลายๆคนว่ากันบอกว่าเอาราศีกันต้องได้คู่ที่ไม่ดีได้คู่เหมือน อัปรีหรืออะไรยังไงได้คู่ที่ดีครับคุณไม่ต้องห่วง ถ้าอยู่ที่ว่าคุณจะปฏิบัติตัวยังไงคิดยังไงแล้วก็ ผมจะบอกอย่างราศีกันหมายถึงเขาจะมี safe zone แบบนี้ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนที่แปลกหน้าหรือคนที่อยากจะมาเป็นคู่คุณ เข้ามาแล้วก็ มาสมมติว่าเขาอาจจะมา อุจจาระหรือว่ามาขออนุญาตพูดนะมาอุจจาระปัสสาวะมาในโถส้วมของคุณ แล้วก็อาจจะทำเลอะเทอะ คุณอาจจะเห็นว่านั่นน่ะเป็นตัวศัตรูตัวร้ายกาจแล้วก็ไล่เฉดเขาไปเลยไม่พอใจอย่างแรงด่าตำหนิ จนทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าเขา ทำความผิดอย่างแรง แล้วก็หายไปจากชีวิตคุณมันจะเป็นแบบนี้แหละราศีกันเพราะมีพื้นที่ safe zone ส่วนตัว ถ้าคุณอยากมีชีวิตคู่ความรักคุณต้องอาจจะต้องมีการเปิดใจเปิดอะไรบ้างอันนี้ผมจบเรื่องคู่ไป ราศีกันเป็นราศีที่รู้เยอะมีกระบวนท่าทางโลกมีกระบวนท่าทางธรรมเยอะมาก เพราะฉะนั้นราศีกันเนี่ยเหมือนแบบนี้เหมือนอัศวินอัศวินคนนี้ไม่โง่นะมีไฟแรง บางทีราศีกันอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะส่วนมากผมเห็นเยอะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีเขาเรียกว่ารู้เยอะ จึงอันนี้ผมสมาธิหลุดไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้มีรถมา คือจะบอกว่าเขารู้เยอะ หมายถึงว่าถ้ามีใครที่มาขอความปรึกษาราศีกันสามารถให้คำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือได้อย่างดี เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้ามีลูกหลานมาขอความปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยราศีกันช่วยได้ดีนะแต่ถ้าเกิดบทจะด่าบทจะสั่งสอนตำหนิก็ทำให้ลูกหลานคนนั้นเนี่ยช็อกไปได้เช่นกันหรือแม้กระทั่งแฟนแม้กระทั่งคนรอบข้างก็อาจจะช็อกไปได้เช่นกันถ้าเกิดเจอเขาตำหนิแรงๆราศีกันเป็นราศีที่ ขยันคิดขยันทำขยันไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเขาจะประสบความสำเร็จทั้งโลกอย่างมากมายถ้าราศีกันคนนั้นต้องการ ถ้าเขาจะฝึก การใช้ไอเดียใช้ความคิดแต่ส่วนใหญ่ อายุถึงจุดจุดหนึ่งก็จะมาใช้ชีวิตทางธรรมแทนนี่คือลักษณะราศีกัน เนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งก็จะมาใช้ชีวิตทางโลกเพราะจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่า เบื่อชีวิตแล้วทางโลกก็ต้องมาใช้ชีวิตทางธรรม ใช้ชีวิตทางธรรมเนี่ยผมขออธิบายก่อนว่าไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเข้าไปทางธรรมจ๋าแบบว่าเข้ารกเข้าพงเข้าป่าเขาใช้ชีวิตทางธรรมในที่นี้หมายถึงว่า เอามาประยุกต์กับทางโลกได้นะแต่ถ้าบางคนเข้าป่าไปเลยก็มีก็แล้วแต่บุญวาสนา ไอเนี่ยความคิดที่ไอเดียประเจิดประเจ้ออย่าแช่งใครนะราศีกันผมแนะนำว่าอย่าแช่งใครเพราะว่าความคิดความอ่านของคุณเนี่ยเหมือนกับมีพลังจิตถ้าคุณแช่งใครแล้วมันก็จะเป็นไปตามที่พูดโดยเฉพาะคนที่บุญหนักเขาเรียกว่าบุญน้อยศักดิ์น้อยพวกลูกลูกหลานๆเพราะพวกนั้นจิตใต้สำนึกเขาจะ เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกเขาจะเปิดเต็มที่ในช่วงตอนอายุยังน้อยแต่ถ้าโตแล้วคุณไปแช่งอะไรยังไง มันก็จะไม่ค่อยได้ผลหรอกเพราะว่าเขาก็เหมือนกับว่าเขามีจิตที่หนักแน่นแล้วพอคุณแช่งอะไรยังไงส่วนใหญ่ได้รับ แต่มันก็ได้รับนะแต่มันก็ยากแต่ถ้าเป็นคนที่อายุยังน้อยถ้าคุณไปแช่งก็อาจจะเป็นไปตามที่คุณพูดและซึ่งบาปกรรมผมพูดตรงๆเรามาดู ดวงจร ดวงจรคือดวงอันนี้ ผมคงไม่ต้องพูดมาก ดวงจรนะครับผม อดีตที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น 2-3 เดือนก่อนหรือว่า3 เดือน4 เดือน ราศีกันผมจะบอกว่าชอบเที่ยวไหมชอบไปท่องเที่ยวไหมหรือว่าชอบไปต่างประเทศไหมชอบ เรียกบางคนอาจจะเรียกว่าผับเทคก็ได้นะได้ทุกการท่องเที่ยว ชอบเหมือนกันแต่ส่วนมากมักจะชอบเที่ยวธรรมชาติเที่ยวภูเขาหรือไปเที่ยวชายทะเลอะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นราศีกันจึงได้ไพ่ใบนี้ไงการท่องเที่ยวการบุกตะลุยบางทีไปเที่ยวไม่ใช่หรอก ไปทำงานมากกว่าก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นไพ่นี้ขึ้นหมายถึง เนี่ยจึงบอกว่าที่ผ่านมาเมื่อไม่นานคุณอย่าไปคาดคิดนะว่าเป็น1ปี2ปี3ปี4ปี เมื่อไม่นานวันนี้ไปทำงาน อาจจะไปเที่ยวหรือว่าอาจจะไป เขาเรียกว่าอะไรอะ มีไอเดียประเจิดประเจ้ออยากทำนู่นทำนี่ มีโครงการไม่รู้จบ อยากทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นรูปธรรมเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาหรือบางทีจะมีคนแบบอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยแหละเข้ามาในชีวิตราศีกันเพื่อที่จะพัฒนาอะไรบางอย่างให้กับคุณหรือคุณอยากจะพัฒนาอะไรบางอย่างหรือถึงช่วงเวลาที่ต้องพัฒนาอะไรบางอย่างแล้วแต่อย่าล้มเลิกเพราะไพ่นี้หมายถึงความคิดที่ผุดขึ้นมาแล้วก็หมดไปได้นะครับ ผมรีบทำนายเลยนะเพราะว่าแอร์เสีย จะสังเกตว่าวันนี้อารมณ์ผมแรงไม่ค่อยดีหน่อยเพราะว่าแอร์เสียนี่ คุณ ผมจะบอกอะไรอย่าง เวลาแอร์เสียอากาศไม่ดีเนี่ยจะหงุดหงิดมากเป็นพิเศษซึ่งตอนนี้มันก็เป็นอย่างที่ผมพูดแหละคือจะบอกว่าอารมณ์ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ย ไพ่หกถ้วยนะครับผม ไพ่หกถ้วย มันเป็นไพ่ของการที่ คนจริงไพ่ใบนี้ส่งผลในเรื่องของความรักสุดยอดเลยนะ เพราะว่าไพ่เนี่ยผมบอกว่าคนรักหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าคุณอยากจะให้คนรักเก่ากลับมาหรือว่าถ่านไฟเก่าคุกรุ่น ผมให้ 50-50 นะจะมีสิทธิ์กลับมา หรือจะได้พบกับสมาคมหรือได้ร่วมสมาคมสังสรรค์กับเพื่อนฝูงพี่น้องญาติพี่น้องในทางที่ดีแสดงว่าญาติพี่น้องของคุณในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยรักใคร่กลมเกลียวกันดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งการรวมญาติที่ดี เนี่ยจึงบอกว่าไพ่นี้เป็นไพ่ดีมากสำหรับการที่จะทำกงสีการร่วมกิจการอย่างเช่นคุณอาจจะรวมญาติรวมพี่น้องหรือว่าบางทีนัดสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเพื่อทำอะไรใหม่ๆในทางที่เกิดดีเกิดขึ้นนะครับผม มันดีอ่ะไพ่นี้การมีการ จูนกัน control ไม่รู้ผมเรียกผิดไปนะมีการจูนกันมีการ synchro ผมใช้คำนี้ผมไม่เก่งศัพท์อังกฤษนะแต่จริงๆมันจะมีการร่วมทำอะไรบางอย่างกันเพื่อให้เกิด ผลประโยชน์ที่มากขึ้นเพราะไพ่นี้ไพ่ใบที่3ในอนาคตที่ถัดจากเดือนสิงหาเกิดอะไรมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณเกิดขึ้น แต่ไพ่ใบนี้จะได้ลาภจากคนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า มากๆนะ ก็คือถ้าเรากำปั้นทุบดินเลยก็คือจะได้ มีการร่วมสังสรรค์สมาคมกับใครสักคนหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะพัฒนาอะไรต่อยอดซึ่งการที่ร่วมสังสรรค์ผมคาดนะว่าน่าจะเป็นญาติพี่น้องแต่ถ้าจะเป็นเรื่องเหนือนอกนั้นก็ไม่รู้แล้วแหละ แต่จะพัฒนาในทางที่ดีขึ้นแต่ไพ่ใบนี้มีข้อเสียใบหนึ่งมันจะมีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่าง คือหมายถึงว่าถ้าใครที่ ดวงตกสุดๆมาแล้ว อันนี้ข้อดีนะ จะเริ่มขึ้นมาแบบทวีคูณเลย และถ้าใครที่ต้องการอสังหา ใครที่ต้องการมรดกก็จะได้มรดกดังสมใจ รอมานานอะอะไรพวกนี้จะได้สมใจ แต่ผมจะไม่พูดเรื่องมรดก แต่จริงๆไพ่ใบนี้มันให้ความหมายในทางเชิงที่แย่คือถ้าใครรุ่งโรจน์แบบสุดๆ แบบชีวิตเคยพุ่งเหมือนน้ำพุเลย ก็เตรียมตัวลงเหมือนน้ำพุที่มัน อย่างเงี้ย ผมพูดเท่านี้พอ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จะให้โชคในเรื่องของการที่ดวงใครต่ำสุดๆแล้วและเตรียมตัวขึ้น แต่ถ้าใครที่โลดสุดๆ เตรียมตัวลง อันนี้ผมไม่ได้มาแช่งใครนะ แต่ถ้ามันเตรียมตัวลงทำไง คุณก็ต้องกอบโกยไว้เยอะๆ อยู่ที่ว่าคุณสร้างบุญบ้างหรือเปล่า ถ้าคุณสร้างบุญบ้างถ้าคุณสร้างบุญบ้าง ก็แสดงว่าไม่ใช่แค่สร้างมั่งนะ ต้องสร้างเยอะ เวลาที่คุณลงมาเนี่ย มันจะได้ไม่เจ็บ เพราะไม่เจ็บบางทีอาจจะเจอสิ่งดีๆด้วย ผมใช้คำนี้ แสดงว่าไม่ว่าคุณจะไปทางซ้ายหรือทางขวามันก็ดีหมด เพราะว่าคุณสร้างบุญไว้รองรับแล้ว นั่นเองนะครับ ผมจบไปแล้ว ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีวันนี้ผมพูดแรงไปหน่อยนะ เพราะตามทีผมก็ลมไม่ค่อยดีด้วยวันนี้ แอร์มันเสียทำให้เวลา เรา ผมพูดเนี่ยมันรู้สึกแบบมันไม่อินอ่ะ มันหงุดหงิดอ่ะ เพราะว่าแอร์เสียดับสนิทเลย แล้ววันนี้ก็เห็นไหมว่ามัน ผมเพิ่งทำความสะอาดห้องนี้มันก็เลยแบบ <laughs> พูดไม่ถูกอ่ะ ใช้คำนี้ วันนี้ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมทิ้งไลน์ดีไว้ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หลายคนยังไม่เข้าใจนะ ว่าผมดูยังไง ผมดูวิธียังไง จะดูได้เหรอลายมือในไลน์หรือว่าลายมือในออนไลน์มันจะดูยังไง ก็ผมก็จะไม่พูดอะไรมาก แต่ว่าวิธีการดูก็ทักเข้ามาก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดไปให้ง่ายกว่า เพราะว่าถ้ามาพูดในคลิปนี้จะยิ่งกินเวลา ก็ใครอยากดูก็ลายมือพี่ซีโงเฮงหลายคนก็ยิ่งถาม บางคนโทรศัพท์มาเลย เขาบอกว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่รับโทรศัพท์นะ ยกเว้นว่าต้องทักมาในไลน์หรือ Line OA เท่านั้น มีวิธีหนึ่งคือ Line OA ทักลิงก์เข้ามามันก็ ทักเข้ามาใน Line OA แล้ว ก็ลิงก์จะเป็นธุรกิจมากกว่า ส่วน Line tharush256 จะเป็นเพื่อนกัน เป็นแบบ ทั้งสองแบบจะเป็นการแบบดูผ่านทางโทรไลน์คอลกันนะครับผมก็คงนึกภาพออกนะ ยังไงทักเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผมลายมือซีโงเฮงจะดูแบบไหนก็ได้ หรือจะดู3อย่าง หรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่ง มีวิธีหนึ่งถ้าใครที่อยากเห็นตัวเป็นๆเลยมาที่สำนักงานได้ลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงาน4อย่างชุดใหญ่ ก็เห็นตัวมันเป็นลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลข VIP นะครับผมกับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัด1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมถ้าแบบธรรมดาถ้า VIP ก็แบบยาวๆไปเลย4อย่างจุใจ ปรึกษาการเงินการงานโชคลาภความมั่งคั่งรวยหรือความรักนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยมากๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้หลายคนเขาทราบกันว่ามีคลิปดีๆแบบนี้อันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ